แมงวันเหรอคะ มาค่ะเพื่อนๆ มายืดเส้นยืดสายไปพร้อมกันนะคะ
I don't let.
วันนี้แดดอ่อนๆค่ะ ไม่ค่อยมีแดดก็จะลมเย็นๆนิดๆนะคะ เช้าวันศุกร์นะคะ น้องลียาก็กินมื้อเช้าอยู่ค่ะ ส่วนน้องลิลลี่ก็หลับนะคะ นางก็ไม่ค่อยสบายตัวนะคะ เป็นผื่นที่หน้านะคะ น้องลียาก็เป็นหวัดนะคะ มีน้ำมูกนะคะ วันนี้อ่าลีน่าลีโอลิซ่าไปโรงเรียนครบนะคะ วันนี้อยู่กันสองคนนะคะ ลิลลี่กับลียานะคะ มาค่ะ ได้เวลาขยับไขมันกับแม่กาวกันแล้วนะคะ เลี้ยงลูกไปด้วย ขยับไขมันไปด้วยนะคะ น้ำสั่งลูกน้ำสั่ง เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ วันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีนะคะ
I don't let. I don't let.
ค่ะ
Don't say.
ค่ะ ไปค่ะ หมุนคอค่ะ
I don't let.
วอร์มร่างกายกันก่อนค่ะ
Oh.
อีกข้างค่ะ เอาแขนขึ้นค่ะ ค่ะ ขยับไขมันไปด้วยกันค่ะ บิดเอวค่ะ สควอตค่ะ วอร์มร่างกายก่อนค่ะ เอ่อ ท่าเดิมๆ ท่าเดิมๆเลยนะคะ ทำวนไปค่ะ วันนี้ วันที่เก้าที่แม่กาวได้อ่ามายืดเส้นยืดสายนะคะ หลังจากหยุดไปนานนะคะ ถามว่าขี้เกียจไหมขี้เกียจค่ะ <laughs> แต่ก็ทำนะคะ กู้ร่างคืนค่ะ มาค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ สควอตค่ะ ยี่สิบครั้งค่ะ เดิมๆเลยค่ะ แม่กาว ท่าเดิมๆทำวนไปค่ะ โอเค พักก่อนค่ะ Hello everyone นะคะ มาค่ะ exercise นะคะ little bit นะคะ ท่าที่สองค่ะ สิบห้าครั้งนะคะ ท่าเดิมๆเลยค่ะแม่กาว โอเคค่ะ สิบห้าครั้งนะ ข้างละ สิบห้าครั้งค่ะ อะไรคะลูก อะไรคะ เปิดสิคะ ดูลูกด้วยออกด้วยนะคะ ก็จะไม่ได้เต็มที่นะคะ โอเคค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะ ข้างละ สิบห้านะคะ ทำบุญไปนะคะ พักก่อนนะคะ สองท่าสามเซตค่ะ พักก่อนค่ะ